สวัสดีครับเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านนะครับ ในรายการเพื่อนผู้รับใช้ Series ผู้เผยพระวจนะวันนี้ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมอาโมสนะครับ อาโมสเป็นคนเลี้ยงแกะและดูแลสวนมะเดื่อนะครับท่านเคยอาศัยอยู่ใกล้ๆชายแดนระหว่างอิสราเอลภาคเหนือกับยูดาห์คืออิสราเอลภาคใต้ในเวลานั้นกษัตริย์เยโรโบอัมที่สองเป็นผู้นำประเทศอิสราเอลเหนือ ซึ่งท่านมีความเก่งความสามารถมากๆหมายถึง ท่านทรงชนะในการสู้รบหลายครั้ง ท่านทรงขยายอาณาเขตของอิสราเอลให้กว้างขึ้น และทรงสร้างความมั่งคั่งมากมายอีกด้วยแต่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าท่านเป็นผู้นำคนเลวร้ายมากที่สุดที่อิสราเอลเคยมีในประวัติศาสตร์เพราะอะไรครับ เพราะความมั่งคั่งที่ทรงสะสมไว้ทำให้ท่านเยโรโบอัมนิ่งเฉย นิ่งเฉยต่อการนมัสการพระเทียมเท็จในอิสราเอล นิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมในสังคมอิสราเอล นิ่งเฉยต่อการที่คนอิสราเอลไม่เอาใจใส่ช่วยเหลือคนขัดสน ในสังคม เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและลามไปทั่วอิสราเอล พระเจ้าจึงเรียกอาโมสไปยังเมืองเบธเอลเพื่อประกาศถ้อยคำของพระเจ้าให้ชาวอิสราเอลฟังถ้อยคำเหล่านี้คำเทศนานิมิตและงานเขียนต่างๆของอาโมส ถูกรวบรวมไว้ในหนังสือที่เราเรียกว่าพระธรรมอาโมสนะครับในส่วนโครงสร้างของพระธรรมอาโมสเล่มนี้จะมีสามส่วนด้วยกันคือบทที่หนึ่งกับบทที่สอง จะเป็นถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งพระองค์ตรัสกับชาวอิสราเอลและบรรดาประเทศรอบข้างอิสราเอลส่วนที่สองคือบทที่สามถึงบทที่หก เป็นบทกวีที่อิสราเอลทุกคนจะต้องฟังไม่ว่าเป็นบุคคลทั่วไปหรือเป็นผู้นำอิสราเอลส่วนที่สามบทที่เจ็ดถึงบทที่เก้า จะเป็นนิมิตต่างๆที่เล็งถึงการพิพากษาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามาดูกันว่าในแต่ละส่วนมีเนื้อหาอะไรบ้างครับ ในบทที่หนึ่งและสอง อาโมสกำลังว่ากล่าวอาณาจักรต่างๆรอบๆอิสราเอล แต่กลุ่มเป้าหมายจริงๆของอาโมสในที่นี่เป็นชาวอิสราเอล เพราะคำตักเตือนอิสราเอลยาวกว่าสามเท่าถ้าเปรียบเทียบกับคำตักเตือนของประเทศอื่นๆ อาโมส กล่าวหาคนอิสราเอลเพราะเขาละเลยคนยากจน เพราะเขายอมให้ลูกหนี้ถูกขายเป็นทาส และเพราะเขาไม่ให้ใครต่อสู้เพื่อพวกเขาในศาล ประเด็นของอาโมสในที่นี่คืออิสราเอลเคยเป็นทาสที่อียิปต์และเคยถูกกดขี่ข่มเหงที่นั่น แต่ในที่สุดองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้ยินเสียงวิงวอนของชาวอิสราเอล ทรงสงสารพวกเขาและในที่สุดปลดปล่อยอิสราเอลออกจากอียิปต์ดังนั้นสมควรที่อิสราเอลจะมีใจเอ็นดูต่อคนขัดสน ช่วยเหลือและปลดปล่อยเขาแทนที่จะยอมให้ลูกหนี้ขายตัวเองเป็นทาสในบทที่สามข้อที่สองเขียนไว้ว่าในบรรดาตระกูลทั้งสิ้นในโลกนี้เจ้าเท่านั้นที่เราเลือกสรรไว้ ดังนั้นเราจึงจะลงโทษเจ้าเพราะความผิดบาปทั้งสิ้นของเจ้าซึ่งข้อนี้เปรียบเสมือนประตูต่างทางเข้าของส่วนที่สองของพระธรรมอาโมส คือบทที่สามถึงบทที่หกในบทเหล่านี้ อาโมสพูดถึงหัวข้อใหญ่สามหัวข้อด้วยกันคือหนึ่ง ความน่าเชื่อใจคดทางศาสนาของชาวอิสราเอลระดับผู้นำ สอง การนมัสการพระเทียมเท็จในอิสราเอล และสามวันแห่งพระยาวีผมจะเริ่มต้นจากความน่าเชื่อใจคดทางศาสนานะครับ นั่นหมายความว่าผู้นำอิสราเอลมีกำลังทางเงินเพียงพอที่จะซื้อเครื่องบูชาใหญ่โตมากๆแต่ในเวลาเดียวกันเขาไม่ได้เอาใจใส่และไม่ได้ช่วยเหลือคนยากจนพระเจ้าจึงตรัสผ่านทางอาโมสว่าการนมัสการในรูปลักษณะแบบนี้ พระองค์ทรงเกลียดชังพระองค์ไม่สดับฟังเพลงที่เขาร้องพระองค์ไม่ทรงยอมรับเครื่องบูชาที่เขาถวายแต่ทุกคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงควรสร้างความยุติธรรมและความชอบธรรมในสังคม ในอาโมสบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่เขียนไว้ว่า แต่จงให้ความยุติธรรมหลั่งไหล ลงอย่างน้ำ และให้ความชอบธรรมเป็นอย่างลำธารที่ไหลอยู่เป็นนิจในที่นี้ คำว่าความชอบธรรมภาษาฮีบรูเรียกว่าเซดาคา หมายถึงความสัมพันธ์ที่ถูกต้องระหว่างคนถึงแม้เขามีฐานะในสังคมที่แตกต่างกันออกไปและคำว่าความยุติธรรมภาษาฮีบรูเรียกว่ามิชพัต หมายถึงการกระทำเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์นั้นที่ถูกต้องหรือเพื่อสร้างความชอบธรรมในอิสราเอลประเด็นที่สองคือการนมัสการบูชาพระเทียมเท็จนะครับ ตั้งแต่อิสราเอลแตกแยกเป็นสองอาณาจักร ชาวอิสราเอลเริ่มสะสมพระแห่งคานาอันเรื่อยๆไป เช่น พระแห่งสภาพอากาศ พระแห่งสงคราม พระแห่งความรักและอื่นๆอีกมากมาย จนกระทั่งพระเจ้าตรัสผ่านทางอาโมสในบทที่ห้าข้อสี่ว่า จงแสวงหาเราและดำรงชีวิตอยู่ และในอาโมสบทที่ห้าข้อสิบสี่กล่าวว่า จงแสวงหาความดี อย่าแสวงหาความชั่ว เพื่อเจ้าจะดำรงชีวิตอยู่ได้ การนมัสการพระแห่งอิสราเอลคือพระยาเวห์อย่างแท้จริงหมายถึงการกระทำสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์ มีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และไม่หยุดแบ่งปันสิ่งของกับผู้อื่น ประเด็นที่สาม คือวันแห่งพระยาเวห์ สักวันหนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะพิพากษาชาวอิสราเอล เพราะเขาได้ปฏิเสธถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงอิสราเอลผ่านทางอาโมสและผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆ อาโมสสอนว่าอาณาจักรที่มีอำนาจมากๆจะมารบชนะอิสราเอลเหนือ ทำลายยับเยินเมืองต่างๆในอิสราเอล และกวาดต้อนพลเมืองไปเป็นเชลย แล้วมันใช้เวลาแค่ สี่สิบ ปีจนกว่ากองทัพอัสซีเรียมาและกระทำกับอิสราเอลเหนือตรงกับสิ่งที่อาโมสพูดไป ในบทที่ เจ็ดถึงเก้า อาโมสได้บันทึกนิมิตต่างๆที่เล็งถึงวันแห่งพระยาเวห์นะครับ ในวันนั้นอิสราเอลจะถูกทำลายด้วยฝูงตั๊กแตนและด้วยไฟที่แผดเผา อิสราเอลจะถูกกลืนกินเหมือนผลไม้ที่สุกมาก แล้วในนิมิตสุดท้ายอาโมสเห็นพระเจ้าทรงทำลายพระวิหารที่เบเทล หมายความว่าในวันแห่งพระยาเวห์พระองค์จะจัดการปัญหาเกี่ยวกับรูปเคารพในอิสราเอลให้หมดสิ้นไป แล้วในตอนสุดท้ายของพระธรรม อาโมสสร้างความหวังกับผู้อ่านนิดหน่อยนะครับ ในบทที่ เก้า ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า อาโมสหยิบภาพจากนิมิตสุดท้ายขึ้นมา อาโมสบอกว่าหลังจากวันแห่งพระยาเวห์นั้น อิสราเอลจะเปรียบเสมือนซากปรักหักพังของวิหารที่เบเทล แต่ถึงแม้อิสราเอลเป็นอย่างนี้ พระองค์จะฟื้นฟูเชื้อสายของดาวิด พระองค์จะประทานพระเมสสิยาจากครอบครัวดาวิด เพื่อพระองค์จะทรงสร้างครอบครัวแห่งคนของพระเจ้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในการสร้างใหม่ครั้งนี้ คนหลายคนจากบรรดาประชาชาติจะเข้าและมีส่วนในครอบครัวของพระเจ้าอีกด้วย ในเวลานั้นพระเจ้าจะให้อิสราเอลกลับสู่สภาพเดิมเป็นสภาพก่อนบาปอิสราเอลและการพิพากษาของพระเจ้าได้ทำลายอิสราเอลสุดท้ายนี้เราจะตอบคำถามว่าพระธรรมอาโมสยังเป็นประโยชน์สำหรับคริสเตียนในเวลาปัจจุบันอย่างไรบ้างครับด้วยพระธรรมอาโมสคริสเตียนได้โอกาสที่จะเรียนรู้จากความน่าเศร้าใจคดและความพินาศของชาวอิสราเอล คือการนมัสการพระเจ้าที่ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างแท้จริงนั้น จะต้องไปคู่กับการสร้างความยุติธรรมช่วยเหลือคนรอบข้าง และรักเพื่อนบ้าน เหมือนพระเยซูคริสต์ตรัสสอนเราในพระกิตติคุณ สำหรับรายการเพื่อนผู้รับใช้ตอนนี้อาจารย์โฟลเรียนขอขอบคุณผู้ชมทุกๆคนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพรและสวัสดีครับ